สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ พศ 2564 นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำเดือนนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ID Line หน้าจอขึ้นชัดเจนแล้วนะคะสำหรับชาววันศุกร์ทั้งหลายนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของชาววันศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ ชาววันศุกร์ทั้งหลายนะคะ เข้ามาแล้วก็เริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หมอฟ้าขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ยิปซีนะคะ 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันนะคะว่าคนวันศุกร์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ Magician นะ Magician เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ จะมีการเรียนรู้ที่ดีเกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ Magician นะคะ เกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นนักบรรยาย นักพูดนะคะนะ หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้นะคะนะ เป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่เรียกว่า อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบนะ รักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ สี่เหรียญนะคะ ต้องจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ ในช่วงนี้นะ Chariot นะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้า เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับภาษานะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานที่เรียกว่า เกี่ยวข้องในเรื่องของรถยนต์นะคะ ยวดยานพาหนะนะคะนะ รวมถึงใครที่รอในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบรอการสอบนะคะ รอการบรรจุงานนะคะนะ เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะแปดดาบมีความกังวลอึดอัดใจทุกข์ใจนะคะ บางครั้งรู้สึกว่ามืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอนะ คนวันศุกร์เป็นคนที่เก่งฉลาดก็จริงนะคะ แต่เป็นคนที่เรียกว่าบางครั้งเอาตัวไม่รอดนะ แก้เป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดี พอปัญหาของตัวเองมักจะสับสนว้าวุ่นนะคะนะ บางคนตกอยู่ในภวังค์วังวนของความคิดนะคะ คิดซ้ำไปซ้ำมาคิดวนไปวนมาแล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะ รวมถึงแปดดาบอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะ การถูกหักหลังหรือว่าการเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับคน ที่เรารู้สึกว่าไว้วางใจนั่นเองนะคะ6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้ามีดวงของการได้เดินทางนะคะนะการได้รับข่าวดีนะคะนะการงานมีความมั่นคงดีประสบผลสำเร็จดีมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะหรือใครที่รอการบรรจุงานนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะหรือใครที่เตรียมตัวในเรื่องของการสอบการแข่งขันนะคะนะ6ดาบนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะสถานการณ์สิ่งต่างๆถ้ามีปัญหาเข้ามานะคะเรียกว่าระยะเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึง6ดาบถ้าในเรื่องของอาชีพนี่ ทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารสดอาหารทะเลได้นะคะนะเรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะนะหรือการคมนาคมระหว่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ4ไม้เท้านะเรียกว่าคนวันศุกร์นะคะการงานมีความมั่นคงดีจะได้รับข่าวดีนะ4ไม้เท้าบางคนใช้สถานที่บ้านนะเปิดเป็นกิจการร้านค้านะเป็นร้านโชห่วยนะคะร้านขายอาหารตามสั่งนะคะนะหรืออาจจะประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวก็ได้นะคะ4ไม้เท้าขึ้นมานี่งานเฉลิมฉลองนะคะงานสังสรรค์นะคะนะ5ไม้เท้านะคะมีบ้างนะคะปัญหาจุกจิกกวนใจปัญหาที่แบบ สร้างความหงุดหงิดให้กับตัวเรานะหรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันนะคะความไม่เข้าใจมักจะเกิดขึ้นนะคะนะค่อยๆปรับเปลี่ยนทัศนคติกันค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะนะรวมถึงนะคะ ห้าไม้เท้านี่มันเป็นไพ่ของการที่แบบสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนาะมันก็คือความวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขเอกสารดูให้ดีนะคะในเดือนนี้นะอัศวินถ้วยนะคะจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามามีเพื่อนที่ดีเข้ามามีที่ปรึกษาเข้ามานะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เราอาจจะกำลังรู้สึกว่าอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจอยู่ในเดือนนี้นะคะหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะนะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะใครตกงานว่างงานหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานี่มีโอกาสที่จะได้งานแน่นอนนะคะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะนะลองดูนะว่าตัวเองมีความรู้มีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะนะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพนะคะสร้างความรู้ความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะนะแล้วจะประสบผลสำเร็จได้นะคะหนึ่งไม้เท้าใครที่มีในเรื่องของการสอบแข่งขันนะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะสอบติดจะสอบได้นะคะนะเรียกว่าจะสอบแข่งขันก็จะประสบผลสำเร็จนะ การงานโดยภาพรวมนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะเรียกว่าการงานเนาะอะไรที่มันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่อภัยให้กันนะคะนะรวมถึงนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมสำคัญมากนะคะนะโดยเฉพาะ ในองค์กรนะคะในหน่วยงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันศุกร์นะคะหาเงินเก่งนะหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันนะคะคนวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นพยายามรอบคอบนิดนึงนะคะสี่เหรียญประกบตัวเลยนะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะจะไปเซ็นสัญญาค้ำประกันนะคะนะให้กับใครอ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะเดี๋ยวปัญหาความยุ่งวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นได้นะคะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะนะคะถ้าอยากได้นะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะนะบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของบ้านนะบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะแต่ยังไงการเงินนะคะนะไม่ว่าจะลงทุนอะไรมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีด้วยนะคะกับสภาวะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะอย่าใจร้อนนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าด่วนตัดสินใจอะไรโดยพละการนะคะมองหาที่ปรึกษานะคะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะในเดือนนี้ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคมีด้วยนะคะคนวันศุกร์นะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากหมอดูหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะ ความรัก8ดาบ8ดาบตกตำแหน่งคู่ครองคนรักเลยนะคะเพราะฉะนั้นมีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดรวมถึงนะคะใครที่แบบแยกห่างจากกันไปมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันด้วยนะมีโอกาสที่จะอภัยให้กันมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะเพราะฉะนั้นความรักใครที่มีปัญหากันอยู่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหันมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะนะหรือหมั่นพากันไปทำบุญร่วมกันอยู่บ่อยๆนะคะจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะเวลาที่มีปัญหากันอย่าใช้อารมณ์นะคะในการพูดคุยกันนะคือเหมือนกับว่าเวลาที่มีปัญหากันคือต่างคนต่างไปก่อนนะคะอารมณ์เย็นใจเย็นแล้วก็ค่อยกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะสถานการณ์ที่มันแย่ๆมันจะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยนะส่วนคนโสดนะคะคนโสดนะคะดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะ คนโสดใครบางคนมีความรักที่เป็นความลับนะคะนะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะหรือใครบางคนเดือนนี้มีในเรื่องของการผูกข้อไม้ข้อมือเกิดขึ้นนะคะงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นด้วยนะสี่ไม้เท้าเห็นไหมการแต่งงานงานมั่นหมายการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะนะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนวันศุกร์จะมีรักดีๆเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งตัวเราต้องเปิดใจด้วยนะบางคนไม่กล้ามีความรักครั้งใหม่อยากมีรักดีๆแต่รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวปัญหาซ้ำๆกลัวปัญหาเดิมๆจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพคนวันศุกร์นะจะเกี่ยวข้องกับศีรษะความดันไมเกรนสายตาการเจ็บตามเนื้อตามตัวเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะการเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะนะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะนะหรือหาเวลาออกกำลังกายบ้างเพื่อที่จะเป็นการรีแลกซ์ร่างกายนะคะ คนวันศุกร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญ นะทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะหรือทำบุญทุกครั้งอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ส่วนตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข4มีเลข7มีเลข6นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะยังไงก็อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะดวงของชาววันศุกร์นะคะประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ